สิ่งที่เราต้องการมีอยู่มากมาย ซึ่งล้วนเกิดมาจากความคิด จินตนาการ เพื่อให้ฝันของเรานั้นเป็นจริง แต่ความคิดของมนุษย์มันก็มีอยู่อย่างไม่จำกัด ไม่ว่าจะอยู่ในสถานที่เดียวกัน ในเวลาเดียวกัน หรือแม้แต่อยู่ในสิ่งแวดล้อมเดียวกัน แต่เราก็สามารถที่จะคิดแตกต่างกันได้ แด่มนุษย์ผู้อยากใช้ชีวิตเดียวที่มีให้ดีที่สุด โลกนี้มีเส้นทางมากมายให้เลือกเดิน และมีหลายสิ่งให้เรียนรู้เกินกว่าที่จะทำได้ในหนึ่งชีวิต จะดีแค่ไหนถ้าเรามีวิธีคิดที่ถูกต้องคอยชี้นำหนทาง สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง กิ๊บเก๋เซย์ไฮ พร้อมมาทักทายใน topic ที่น่าสนใจ ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดกับทุกเรื่องราวที่จะมาเซฮายกันนะคะ วันนี้ก็จะมาต่อกับเรื่องราวดีๆ จากหนังสือ 101 บทความเปลี่ยนชีวิตที่จะเปลี่ยนวิธีคิดคุณ ที่เขียนโดยคุณแบรน่า ไวเอส จากสำนักพิมพ์วีเลิร์น โดยกิ๊บเก๋จะแบ่งออกเป็น 7 part นะคะ และใน EP นี้ก็จะเป็น part ที่ 4 แล้วค่ะ เรามาค้นหาเรื่องราวดีๆ จากบทความดีๆกันต่อได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่บทความที่ 43 วิธีประเมินชีวิตที่ดี การประเมินชีวิตที่ดีเป็นเรื่องเชิงสังคมและวัฒนธรรม อีกทั้งยังเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา สิ่งสำคัญที่เชื่อว่าการที่จะทำให้มีชีวิตที่คุ้มค่านั่นก็คือ ความสำเร็จส่วนบุคคล โดยวิธีประเมินชีวิตที่ดีก็คือ ดูว่ายังต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองมากแค่ไหน และมันต้องสอดคล้องกับการรู้ที่ว่าชีวิตของเรายังดีได้อีกแค่ไหน ชีวิตที่ดีประเมินได้จากความสามารถในการยอมรับความอึดอัดใจ หลักความเชื่อที่รับเอามาแล้วละทิ้งไป รวมถึงครอบครัวที่เราเลือกเอง การประเมินชีวิตที่ดีมันได้มาจากเวลาที่เรารู้สึกว่าแสงแดดยามเช้าที่พาดผ่านผ้าปูที่นอน ชวนให้น่าอัศจรรย์ใจ รวมถึงสิ่งที่ทำให้เราเชื่อมั่นได้ว่ามันกลายเป็นคนที่ดีกว่าเดิม และเราอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นอีกในอนาคต ชีวิตที่ดีไม่ได้ถูกประเมินจากสิ่งที่เราทำ แต่ประเมินจากสิ่งที่เราเป็น ชีวิตที่ดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งต่างๆที่มันลงเอยได้ดี และไม่ใช่การดำเนินไปอย่างราบรื่นมากแค่ไหน แต่มันขึ้นอยู่กับความอัศจรรย์เล็กๆน้อยๆที่เราพบเจอโดยบังเอิญ เมื่อเราออกนอกเส้นทาง มันเป็นวิธีการได้เรียนรู้จากความล้มเหลวนั้น วิธีที่ดีมันไม่ได้อยู่ที่ว่ามันก่อให้เกิดสิ่งใดในตอนท้าย แต่มันอยู่ที่ว่าเราสะสมอะไรเรื่อยมาอยู่ระหว่างทาง ต่อมาบทความที่ 44 เสียงที่ไม่มีคำพูด วิธีฟังเสียงนั้น ถ้ากำลังตัดสินใจเลือกสิ่งที่ทำให้รู้สึกดี ก็ต่อเมื่อมีเหตุผลต่างๆมารองรับ นั่นหมายความว่าเรากำลังตั้งใจรับฟังสิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่อาจจะเป็นความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือ มันเป็นเสียงอันแผ่วเบาในหัวใจของเราที่มันต้องการบอกว่า เราไม่ได้สนใจสิ่งนั้น หรือเรากำลังไปผิดทาง มันจะไม่พูดอะไรทั้งสิ้น มันมีความแตกต่างใดๆ ระหว่างสิ่งที่ทำให้เราเจ็บปวด กับสิ่งที่ทำให้เราพึงพอใจ ทั้งสองสิ่งนี้ล้วนมีจุดมุ่งหมายเพื่อมอบบทเรียนบางอย่างให้กับเรา ให้เราเปิดรับมันเข้ามา แล้วก็เรียนรู้จากมัน การเลิกหาเหตุผลมาพิสูจน์ความเชื่อผิดๆ เป็นวิธีที่จะช่วยให้เราคุ้นเคยกับเสียงที่ไม่มีคำพูดอีกครั้ง สุดท้ายแล้ว นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราจึงต้องเลือกหลงทางตั้งแต่แรก ต่อมาบทความที่ 45 ประสบการณ์ที่ยังไม่มีคำนิยามในภาษาอังกฤษ แสงอาทิตย์ที่สาดส่องผ่านต้นไม้ และความพลิ้วไหวของแสงกับใบไม้ที่มันส่งผลซึ่งกันและกัน ความตื่นเต้นที่เกิดขึ้นเพียงชั่วคราว เมื่อเราตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยวิธีง่ายๆ ที่มันชวนจะเพลิดเพลิน เมื่ออายุทางกายภาพของมนุษย์ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ ความฉลาดและความสามารถ และความรู้สึกสงบสุขอย่างที่สุดก่อนที่เราจะผล็อยหลับไป ความรู้สึกเบาสบายไปทั้งตัว ศิลปะของการพยายามค้นหาเจตนาของใครสักคน โดยการสุ่มความเชื่อมโยงสารพัดหลักฐานเข้าด้วยกัน ความสงบสุขที่แท้จริงจากการทำลายความเชื่อผิดๆ ความรู้สึกของการตระหนักว่าเป้าหมายมักจะทำให้เรารู้สึกไม่เหมือนเป้าหมาย เพราะต้องลงมือทำในการแสวงหาเป้าหมายนั้น มันจึงเป็นแค่การทำงานของความทะนงตนมาตั้งแต่แรก ต่อมาบทความที่ 46 วิธีกลายเป็นศัตรูตัวฉกาจของตัวเอง จงปล่อยให้ตัวเองถูกควบคุมโดยการเชื่อแบบผิดๆ อย่างเช่นเชื่อว่าถ้าเงื่อนไขเป็นเงื่อนไขเพียงหนึ่งเดียวที่ถูกต้อง จงทำลายความปรารถนาของตัวเองที่จะเชื่อมโยงกับผู้อื่น ด้วยการเลื่อนดูโซเชียลมีเดียทุกวันอย่างบ้าคลั่ง จงมีชีวิตอยู่ด้วยการรอคอยให้บางคนทำให้รู้สึกถึงความรัก จงลงมือทำเฉพาะสิ่งที่สมเหตุสมผลในสายตาของคนอื่น จงทำให้ทุกคนพึงพอใจ และยึดให้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการมีชีวิตอยู่ จงหลอกตัวเองและคิดว่าความปลอดภัยของการไม่รู้สึกอะไรเลย มันคือความสุข จงเป็นศัตรูตัวฉกาจของตัวเอง จะได้ไม่มีใครแย่งตำแหน่งนั้นไปได้ ต่อมาบทความที่ 47 สมมุติว่ามองเห็นวิญญาณแทนที่จะเป็นร่างกาย ถ้าเราสามารถมองเห็นวิญญาณแทนที่จะเป็นร่างกาย เราจะจัดเสื้อผ้าหน้าผมให้เข้ากับตอนที่เดินผ่านกระจกไหม เราจะทำงานประเภทใด และเราจะพยายามเป็นคนที่ดีขึ้นได้อย่างไร จะชื่นชมใคร และชื่นชมสิ่งใด เราจะเปลี่ยนระบบค่านิยมของตัวเองใหม่ เพื่อให้ความสำคัญกับสิ่งที่นำมาซึ่งความสงบสุข และความปรารถนาอันแท้จริง แทนที่จะเป็นสิ่งที่แค่ทำให้ดีกว่ามาตรฐานหรือไม่ จะเอาเงินทั้งหมดที่มีอยู่ไปทำอะไร ถ้าไม่ได้ใช้ไปกับการแปลงโฉมตัวเอง การเปลี่ยนแปลง หรือการโน้มน้าวคนอื่นให้เชื่อในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนของเราจริงๆ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่กลัวความแตกต่างของคนอื่น จะเกิดอะไรขึ้นถ้าโอบรัดความปรารถนาที่จะเป็นตัวของตัวเอง และใช้ประโยชน์จากความเป็นปัจเจกบุคคลเพื่อสิ่งที่ต้องการ ต่อมาบทความที่ 48 เหตุผลว่าทำไมยังไม่มีความรักในแบบที่ต้องการ ทุกครั้งที่คิด ทุกครั้งที่ปรารถนาหรือจินตนาการ หรือหวังให้ใครคนอื่นมามอบความรักให้ เราก็จะเฝ้าฝันถึงวันที่ได้รับความรัก เพราะนานวันเข้าก็คิดด้วยความหมกมุ่นว่าทำไมพวกเขาถึงไม่มอบความรักให้สักที ขอให้รับรู้ว่าก็ไม่ได้กำลังมอบความรักให้ตัวเองเช่นกัน ความรักไม่มีวันเป็นอย่างที่คิดว่ามันจะเป็น เพราะความรักไม่ควรมีหน้าตาให้เป็นแบบใดแบบหนึ่ง ไม่อย่างนั้นก็จะไม่ได้สัมผัสกับความรักที่แท้จริง การไล่ล่าหาความรักในแบบที่เราคิด มันจะเบี่ยงเบนความสนใจจากความรักที่แท้จริง ในแต่ละวันจะต้องมุ่งมั่นที่จะเรียนรู้ความหมายของการรักใครสักคน ด้วยการแสดงออกเล็กๆน้อยๆ ใส่ใจและอยู่กับมันอย่างเป็นจริง ต่อมาบทความที่ 49 วิธีเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างแท้จริงในปีนี้ คนเราล้วนต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ รูปร่าง รายได้ บัญชีการลงทุน สถานะ หรือที่อยู่อาศัย มันไม่ใช่เรื่องยากอะไรที่จะมองหาสิ่งที่ผิดปกติภายนอก แล้วก็โทษว่ามันส่งผลต่อความรู้สึกภายใน มันจึงพาตัวเองไปสู่ชีวิตใหม่ที่เปล่งประกาย ด้วยความหวังว่าเราจะได้เริ่มต้นใหม่ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นการทำตามปณิธานที่มุ่งหมายเอาไว้ ว่ามันไม่ได้ไปตลอดรอดฝั่ง เพราะมันเป็นแค่การเปลี่ยนแปลงสิ่งที่อยู่ภายในตัวเอง จากการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งภายนอกนั้นไม่ได้ การใช้ชีวิตโดยเชื่อแบบผิดๆว่าต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆให้ดำเนินไป ไม่ใช่เปลี่ยนแปลงตัวเองและมุมมองที่มีต่อสิ่งเหล่านั้น ต่อมาบทความที่ 50 วิธีทำให้ตัวเองเสียสติเพราะพระเจ้าของคนอื่น คนเราอนุญาตให้นักบัญชีวางแผนชีวิตของตัวเราเอง แต่ไม่ใช่ความปรารถนาในเบื้องลึก คนเราไม่ได้ประเมินคุณภาพชีวิตด้วยการพิจารณาว่าตัวเองต้องทำอะไร และทำได้มากแค่ไหน แต่การพิจารณาว่าตัวเองดูเป็นอย่างไร และจะได้รับสิ่งใดจากการกระทำนั้น นี่ไม่ใช่ความผิดเสียทีเดียว มันเป็นทั้งวัฒนธรรมเดียวในปัจจุบัน รูปแบบของพฤติกรรมของเรา เสียงในหัวที่คอยสั่งการ และความเชื่อที่ยอมรับโดยไม่รู้ตัว สิ่งเหล่านี้ต่างบอกว่า ถ้าความมั่งคั่ง ความสวยงามและทรัพย์สมบัติ ไม่ทำให้เราได้ตื่นเต้นและมีชีวิตชีวา นั่นหมายความว่ายังมีไม่มากพอ กรอบความคิดดังกล่าวจะช่วยกระตุ้นประสาทสัมผัส สัญชาตญาณพื้นฐานและความทะนงตน สุดท้ายแล้วสิ่งที่เป็นอันตรายจริงๆ ไม่ใช่ภาพลวงตา แต่มันเป็นภาพลวงตาของคนอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเรายอมรับว่าภาพลวงตาดังกล่าวเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของตัวเราเอง แถมยังเชื่อว่ามันเป็นภาพลวงตาที่ดีงาม โดยไม่คิดที่จะตั้งคำถามใดๆ ต่อมาบทความที่ 51 เหตุผลที่หมดรักกับภาพในหัวเกี่ยวกับใครสักคน เมื่อเรายังคิดถึงอดีตคนรักโดยสร้างภาพในหัวขึ้นมา เพื่อมาเติมเต็มช่องว่างในใจ หรือเพื่อสร้างความรู้สึกที่มั่นคง มันก็เท่ากับกำลังใช้ภาพในหัวเกี่ยวกับคนคนนั้น เพื่อแก้ปัญหาบางอย่างของตัวเราเอง คนส่วนใหญ่ชอบอยู่กับคนที่ทำให้เรามีความสุข ตรงสเปค และตรงตามมาตรฐานที่มีอยู่ในใจ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่าเรากำลังมองหาใครสักคนมารับบทบาทบางอย่าง และการอกหักมันก็จะเกิดขึ้นเมื่อคนคนนั้นแตกต่างจากภาพในหัวของเรา จู่ๆพวกเขาก็ไม่ยอมทำในสิ่งที่เราคาดหวังว่าควรจะต้องทำ พวกเขาจึงเป็นฝ่ายที่ผิด การไม่อาจปล่อยวางหมายถึงการยึดติดกับความคิดที่ว่า ทุกสิ่งมันช่างสมบูรณ์แบบและลงตัว ทั้งที่จริงแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย และนี่ก็เป็นสิ่งที่ช่วยอธิบายว่าทำไมความรู้สึกเช่นนั้นมันจึงไม่ยั่งยืน และยิ่งยึดติดกับเศษเสี้ยวของสิ่งเหล่านั้น ใจของเรามันก็จะกลายเป็นความฝัน และมันจะทำให้เราไขว้เขวจากปัจจุบันได้ ต่อมาบทความที่ 52 เหตุผลที่ชอบสร้างปัญหาให้กับตัวเองโดยไม่รู้ตัว คนเราที่กังวลอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เลือกที่จะไม่สร้างการเปลี่ยนแปลง ไม่เปิดใจยอมรับ และมอบอำนาจของตัวเองให้กับคนอื่น และละทิ้งความสามารถในการเลือกของเราเอง ทั้งที่ความจริงแล้ว เราควรจะตัดสินใจว่าเราจะตอบสนองอย่างไร จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเมื่อไหร่ และจะครุ่นคิดเรื่องใด การบอกตัวเองว่าเราไม่มีทางเลือก มันเป็นอาการอย่างหนึ่งของคนที่มีความทุกข์ เมื่อตัวเองได้รับความเจ็บปวด ประเด็นสำคัญมันจึงไม่ได้อยู่ที่การเลิกสร้างปัญหาให้กับตัวเอง แต่มันอยู่ที่การตระหนักรู้มากพอที่จะเข้าใจว่าปัญหาเหล่านั้นคืออะไร และตัวเรานี่เองแหละ ที่จะต้องแก้ไขมันเอง ต่อมาบทความที่ 53 เหตุผลที่วิญญาณต้องการร่างกาย วิญญาณไม่สามารถรับรู้จุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด รวมถึงความรู้สึกหลากหลายรูปแบบ วิญญาณจะไม่ได้รู้สึกประหลาดใจ เพราะมันไม่ค่อยสับสนหรือโง่เขลา มันไม่รู้จักความอุ่นทางกายและอบอุ่นทางใจ ความรู้สึกขณะโอบกอดและจูบหน้าผากของทารกแรกเกิด รวมไปถึงความตื่นเต้นที่เกิดขึ้นในอก เมื่อได้กลิ่นของคนรัก ร่างกายมีหน้าที่ในการทำสิ่งที่น่าทึ่งที่สุด นั่นก็คือการแสวงหาและสร้างสรรค์สิ่งที่จับต้องได้ เมื่อเราได้ครอบครองบางสิ่ง เราก็จะไม่ต้องการสิ่งเหล่านั้นอีกต่อไป ความต้องการที่แท้จริงคือการสร้างสรรค์ การพยายาม และการเปลี่ยนแปลงตัวเอง วิญญาณต้องการร่างกายเพื่อจะได้สัมผัสประสบการณ์ต่างๆ และร่างกายก็จะดิ้นรนจนกว่าจะได้ตระหนักรู้ มันจะดิ้นรนจนกว่าจะได้ทำในสิ่งที่ถูกกำหนดมา ให้ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากได้ อยากรู้สึก ไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะดูมืดมนแค่ไหนก็ตาม ต่อมาบทความที่ 54 ความสำคัญของการอยู่เฉยๆ เหตุผลที่จำเป็นจะต้องหาเวลาที่จะไม่ทำอะไรเลย คนเราได้รับการปลูกฝังให้เชื่อมโยงในการอยู่เฉยๆ ให้เข้าไปอยู่กับความเฉยชา และเชื่อมโยงความเฉยชาให้เข้าไปอยู่กับความล้มเหลว ต้องถูกฝึกฝนให้ทำงานมากเกินไป แล้วก็เชื่อว่าถ้าไม่ได้กำลังทำสิ่งเหล่านั้น หรือสนับสนุนเป้าหมายของตัวเอง ก็เท่ากับว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลย นี่ยิ่งทำให้เราสามารถใช้เวลาอยู่กับตัวเองเฉยๆ เป้าหมายมันจะชอบธรรมก็ต่อเมื่อมันสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นหรือสิ่งอื่น แต่ว่าในทางจิตวิทยาแล้ว การอยู่เฉยๆนั้นมันเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมาก คนเราไม่ได้ถูกสร้างมาให้เคลื่อนไหวตลอดเวลา ไม่อย่างนั้นมันก็อาจจะเกิดผลกระทบที่อันตราย การทำงานมากเกินไป มันก็จะเป็นอัตลักษณ์ของตัวเราเอง แต่เราก็จะหลงลืมตัวตนที่แท้จริงของเรา และเลิกใช้ชีวิตจริงๆของตัวเราเองไป เมื่ออยู่ในภาวะที่ผ่อนคลาย ประสาทของเราก็สามารถที่จะประมวลประสบการณ์ เสริมสร้างความจำ กระตุ้นการเรียนรู้ รวมไปถึงควบคุมความสนใจและอารมณ์ของเรา มันก็จะส่งผลให้เราทำงานในแต่ละวันได้ดี และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ต่อมาบทความที่ 55 เหตุผลที่ล้มลุกคลุกคลานในความสัมพันธ์ โดยอิงจากรูปแบบของการผูกพัน ความเชื่อส่วนใหญ่เกี่ยวกับโลกใบนี้ ถูกหล่อหลอมขึ้นในวัยเด็ก และปัญหาส่วนใหญ่ที่ประสบในตอนเป็นผู้ใหญ่ มันก็จะเกี่ยวข้องกับประสบการณ์ในช่วงแรกๆของชีวิต คนเราเรียนรู้สิ่งต่างๆจากพ่อแม่ ไล่ตั้งแต่การสร้างความสัมพันธ์ ไปจนถึงวิธีที่พวกเขาปฏิสัมพันธ์กัน ต่อไปนี้คือความผูกพัน4รูปแบบที่พัฒนาขึ้นในวัยเด็ก รูปแบบที่1ก็คือความมั่นคง การผูกพันแบบความมั่นคงในช่วงวัยเด็ก พ่อหรือแม่ หรือไม่ก็ทั้งคู่ เอาใจใส่ความต้องการอย่างครบถ้วน เราจึงเรียนรู้ที่จะเชื่อใจคนอื่น รูปแบบที่2 การหลีกเลี่ยง ถ้ามีความผูกพันแบบหลีกเลี่ยง เป็นไปได้ว่า พ่อแม่ไม่ค่อยแสดงความรู้สึก และไม่ค่อยตอบสนองความต้องการที่แท้จริง รูปแบบที่3 ความกังวล เมื่อพ่อแม่เอาใจใส่ความต้องการอย่างไม่สม่ำเสมอ บางครั้งพวกเขาก็รักและประคับประคอง แต่บางครั้งมันก็เป็นการก้าวก่ายมากเกินไป และรูปแบบที่4 ไม่เป็นระเบียบ นั่นก็เป็นเพราะว่าพ่อแม่หรือผู้ที่ดูแลเราใช้ความรุนแรงที่น่าหวาดกลัว หรือแม้กระทั่งที่เป็นอันตรายต่อชีวิตเรา ถ้าเรากำลังล้มลุกคลุกคลานในความสัมพันธ์ นั่นก็เป็นเพราะเรายังไม่ได้เรียนรู้ที่จะรับฟังระบบการนำทางของความรู้สึกของตัวเอง เราจำเป็นจะต้องดูแลจิตใจความรู้สึกของตัวเองอย่างแท้จริง จะต้องเชื่อมโยงสัญชาตญาณอีกครั้ง และเรียนรู้ที่จะไว้ใจมันมากกว่าความคิดของตัวเราเอง ต่อมาบทความที่ 56 วิธีที่อารมณ์ซึ่งถูกเก็บกดเอาไว้ปรากฏขึ้นในชีวิต คนจำนวนมากเห็นตรงกันว่าการเก็บกดเป็นกลยุทธ์ในการควบคุมอารมณ์ที่มีประสิทธิภาพน้อยที่สุด แต่ว่ามันก็กลายเป็นเทคนิคที่ใช้กันอย่างแพร่หลายที่สุด ในแง่หนึ่ง การเก็บกดอารมณ์คือการเพิกเฉยต่อความรู้สึกของตัวเอง หรือการหักล้างความรู้สึกเหล่านั้น โดยเชื่อว่ามันไม่ถูกต้อง อารมณ์แบบนี้มันถือว่าอันตรายมาก เพราะอารมณ์นั้นก็คือการตอบสนองที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้มีชีวิตที่อยู่รอดและอยู่ได้เป็นปกติ จึงไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยง ปฏิเสธ หักล้าง หรือเก็บกดอารมณ์ของตัวเองได้ เราทำได้เพียงพยายามเพิกเฉยมัน แต่สุดท้ายก็จะรับรู้ถึงมันในรูปแบบต่างๆ ด้วยเหตุผลที่ทรงพลังเกินกว่าจิตสำนึกจะมองตัวเราเองแบบสุดขั้ว กังวลเมื่อต้องเข้าสังคม นึกถึงเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดที่ผ่านมา ทนไม่ได้กับการที่เป็นฝ่ายผิด กลัวที่จะไม่กล้าก้าวไปข้างหน้า แม้มันจะเป็นสิ่งที่เราต้องการก็ตาม คุณผู้ฟังคะ ใน part ที่ 4 นี้ มันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ซะเป็นส่วนใหญ่ เป็นความรู้สึกนึกคิด ความโหยหา และการเก็บกดอารมณ์ของตัวเราเอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ช่วยหล่อหลอมให้เราเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นได้ แค่นำบทความทางความคิดมาปรับวิธีคิดในการใช้ชีวิต ก็จะทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นมาได้นะคะ ถ้าคุณผู้ฟังถูกใจคลิปนี้ กิ๊บเก๋ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นำเนื้อหาที่เป็นประโยชน์มาทักทายกัน ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังที่เข้ามารับฟังนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอให้คุณผู้ฟังมีความสุขในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ